แต่บรรยากาศที่นี่คือดีจริงๆอ่ะดีมากดีมากลมแบบว่าลมผ่านตลอดนะครับผมไม่ร้อนเลยนะ แล้วดูนะครับผมเขาจัดจานสวยมากนะที่นี่ น่ากินมากเลยนะ signature ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นปูนะครับผมความอร่อยอยู่ที่ปูนะครับผม สวัสดีครับผมโบ๊ท Tomorrow นะผมวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะผมวันนี้ก็อยู่ที่ร้านต้นก้ามปูนะครับที่ signature นี่ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูนะเขาบอกว่าที่นี่ก็อาหารสไตล์ล้านนาเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในนะผมว่าอาหารเป็นยังไงนะครับน่ากินขนาดไหนนะครับผมโอเคเข้าไปข้างในเลยตอนนี้อยู่ที่ร้านละไป ครับผมตอนนี้เราก็ มานั่งอยู่ร้านนะครับผมบรรยากาศร้านที่นี่ตกแต่งเป็นบ้านไม้นะครับผมแล้วก็มีต้นก้ามปูต้นใหญ่เนาะปกคลุมนะครับผมบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีมากนะผมคือร่มเย็นมากๆเลยนะข้างนอกคืออากาศร้อนมากนะครับผมตอนแรกที่ผมอยู่ข้างนอกเนาะคืออากาศร้อนจริงแต่พอเข้าในปุ๊บรู้สึกร่มรื่นทันทีเลยนะ และบรรยากาศที่นี่เหมือน feel อยู่เหมือนอยู่เหนือเนาะแบบแล้วมีเพลงแบบว่าเพลงภาคเหนือเนาะฟังก็เพลินๆแล้วเหมือนแบบได้ feel เหมือนอยู่เหนือจริงๆเนาะที่นี่โอเคแล้วก็นี่จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับผมนี่นะแผ่นใหญ่ๆเลยนะอันนี้ก็จะมีด้านหลังนะครับนี่ ที่นี่นะครับหลักๆนะครับผมก็จะเด่นเรื่องขนมจีนนะครับผมเมนูแนะนำที่นี่ก็จะเป็นขอแนะนำเป็นขนมจีนก่อนนะครับเป็นขนมจีนเป็นน้ำยาปูนะครับผมแล้วก็กุ้งแม่น้ำเผานะข้าวผัดปูนะครับแล้วก็มีขนมของหวานด้วยนะที่นี่แล้วก็ไก่ย่างสมุนไพรทอดมันปูนะครับที่นี่จะเน้นปูเป็นหลักนะส่วนใหญ่โอเคแล้วจะมีพวกลาบเหนือนะครับผมแกงอ่อมหมูนะครับผมแกงฮังเลนะครับแล้วก็จะมีเมนูปกตินะครับเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมแต่บรรยากาศที่นี่คือดีจริงๆอ่ะดีมากดีมากลมแบบว่าลมผ่านตลอดนะครับผมไม่ร้อนเลยนะนั่งคือเย็นสบายเลยนะแล้วก็จะมีที่นั่งหลายโซนมากๆนะครับผมอันนี้ที่ผมนั่งก็คือเป็นโซนข้างในนะครับแล้วก็จะมีแบบ โซนข้างหน้านะครับผมก็คือคนก็เข้ามาทานเรื่อยๆนะครับแล้วก็โซน บนเรือนก็มีนะครับผมแล้วก็จะมีร้านนะเป็นร้านแบบว่าเสื้อผ้านะแล้วของฝากนะแล้วก็มีเหมือนกันนะครับผมที่นี่คือที่นี่นะครับส่วนใหญ่ก็คือว่าคนพิษณุโลกเนาะส่วนใหญ่ก็คือไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้นะครับผมเขาว่ากันว่านะครับผมเป็นตำนานของพิษณุโลกนะครับผมถามใครหลายคนนะที่อยู่พิษณุโลกนะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้นะครับผมก็คือร้านขนมจีนต้นก้ามปูนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองสั่งเมนูมาทานดูนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับน่ากินขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยโอเคปะ ที่นี่ก็จะมีผักฟรีด้วยนะครับผม จะมีหลายอย่างเลยครับผมให้เลือกเยอะมากนะครับผมก็จะมีถ้วยให้นะครับผมแล้วก็สามารถมาตักกินได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็สั่งหมด4เมนูนะครับเมนูแรกจะเป็นกุ้งเผานะครับผมนี่กุ้งเผาน่ากินมาก จะมีผักให้ด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับต่อไปจะเป็นขนมจีนเนาะแล้วก็มีน้ำยาปูนะครับแล้วก็น้ำยาน้ำพริกนะครับผม ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็น้ำยาพริกจะอ่อนหวานๆนะครับผมโอเคแต่อันนี้ก็เป็นน้ำยาปูเนาะ เนื้อปูเน้นๆเลยนะอันนี้แคบหมูนะครับไส้อั่วนะครับผมหมูย่างเนาะแล้วก็จะเป็นหมูยอนะครับอันนี้หมูยอเนาะแล้วก็จะเป็นฟักทองนะครับแล้วจะมีถั่วฝักยาวนะครับพันสวยงามนี่เป็นน้ำพริกอ่องนะครับน้ำพริกหนุ่มนะครับแล้วดูนะครับผมเขาจัดจานสวยมากนะที่นี่ น่ากินมากเลยนะ signature ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นปูนะครับผมความอร่อยอยู่ที่ปูนะครับผมแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำกระเจี๊ยบอันนี้ผมสั่งน้ำกระเจี๊ยบมานะน้ำกระเจี๊ยบเป็นขวดอย่างนี้นะครับผมโอเคครับผมแล้วก็จะมีน้ำอีกหลายอย่างนะครับผมเลือกทานได้เลยนะครับผม
มาครับเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับผมจากเริ่มจากขนมจีนเลยนะครับผมขนมจีนเนี่ยคือก็ทางร้านนะครับจะให้มาเป็นก้อนเล็กๆนะครับผมใส่มาในตะกร้านะครับก็กำลังดีเนาะไม่มากจนเกินไปนะครับผม ในชุดเนี่ยก็จะมีน้ำยาปูนะครับน้ำยาปูเนี่ยจะข้นนะ เนื้อปูให้มาเยอะมากๆนะครับถือว่าอร่อยเลยนะสำหรับผมแล้วก็สำคัญก็คือหอมเครื่องนะและน้ำมีความมันๆนะต่อไปจะเป็นน้ำยาน้ำพริกนะครับผมน้ำยาน้ำพริกเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดนะครับน้ำยาจะออกไปทางหวานๆนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ารสชาติก็กลางๆนะครับอยู่ที่ความชอบส่วนตัวเนาะว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนะครับจริงๆก็มีน้ำยาให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมก็เลือกมาแค่2อย่างเนาะคือน้ำยาปูกับน้ำยาน้ำพริกนะครับต่อมาคือเราจะมาชิมออเดิร์ฟกันนะผมออเดิร์ฟเนี่ยผมเริ่มจากหมูย่างก่อนเลยรสชาตินะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ก็เนื้อหมูนะครับอาจจะไม่นุ่มมากนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำพริกอ่องนะครับกับน้ำพริกหนุ่มนะครับที่อยู่ในเซตด้วยนะครับผมว่า สองอย่างนี้รสชาติก็กลางๆนะครับไม่จัดเกินไปนะครับให้ feeling แบบว่าอยู่เหนือเนาะเหนือแท้ๆเลยนะครับไส้อั่วนะครับผมก็มองว่าเป็นรสชาติกลางๆนะครับผมแต่ถ้าวันนั้นนะครับทางร้านเสิร์ฟแบบว่าอุ่นร้อนมาให้นะผมว่า มันน่าจะอร่อยกว่านี้เนาะต่อไปจะเป็นแคบหมูกับหมูยอนะครับผมว่าโอเคนะครับรสชาติก็ที่กินกันทั่วไปนะครับเมนูสุดท้ายนะก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบนะกุ้งแม่น้ำเนี่ยถ้ามีที่ไหนร้านไหนมีกุ้งแม่น้ำเนี่ยผมก็จะสั่งตลอดนะถ้าเทียบกับที่ผมแบบไปทานมาเลยนะผมว่าที่นี่ราคาดีมากๆเลยนะครับเนื้อกุ้งนะครับก็จะเด้งๆเนาะไม่ได้แห้งนะครับที่ชอบมากๆเลยก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยคือแบบรสชาติคือจัดจ้านมากๆเลยนะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถูกต้องนะครับตามมาตรฐานของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพอได้แกะเนื้อกุ้งนะครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเนี่ย รู้สึกฟินทุกรอบเลยนะครับผมว่าทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับเรื่องอาหารแล้วก็บรรยากาศนะครับผมแต่ข้อเสียนะครับที่ผมเจอนะครับในวันนี้เลยนะก็คือเรื่องแมลงวันนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าปกติที่นี่มีแมลงวันไหมนะครับผมแต่อาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่วันที่ผมไปคือเยอะมากๆเลยนะต้องคอยปัดไล่ตลอดเลยนะครับผมแต่วันนั้นก็พนักงานก็น่ารักมากๆนะครับผมพยายามจะหาพัดลมนะครับผมมาช่วยไล่แมงวันให้นะแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับผมแต่โดยรวมบรรยากาศร้านเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมค่อนข้างชอบนะถ้าไม่มีแมลงวันนะครับผมมองว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ทุกอย่าง perfect มากๆเลยนะครับ
ครับผมทริปนี้ก็ฝากประมาณนี้นะครับผมใครสนใจที่จะมากินนะครับผมร้านขนมจีนต้นก้ามปูนะครับผมก็แวะมาได้ผมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพียงประมาณนี้นะครับผมที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับอาหารอร่อยนะครับผมที่นี่ก็จะเด็ดเรื่อง signature ขนมจีนนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะกินนะครับสายขนมจีนแวะมาได้ผมที่นี่ก็เปิดทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุดเนาะคลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยครับผมกับโบ Tomorrow นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ด้วยเป็นกำลังใจด้วยผมจะได้มีแรงกินแรงเที่ยวนะครับผมคลิปนี้ผมก็ฝากเพียงประมาณนี้นะครับผมนี่ก็สวัสดีครับผม